สวัสดีครับ นี่เรา มาเยือนที่ภูชี้ฟ้า นะครับ ตรงนี้ด้านนี้จะเป็นประเทศลาวนะครับ ประเทศลาว ตรงนี้เราจะพาไปดูที่หลักเขต นะครับ หลักเขตหลักกิโล หลักแบ่งเขตระหว่างประเทศไทยกับประเทศลาว ด้านนั้นจะเป็นด้านแผ่นดินไทย นะครับ โอ้พระอาทิตย์ไข่ดาว สวยงามนะอันนี้ พระอาทิตย์ไข่ดาว ขอบฟ้า สวยงาม นี่นั้นภูชี้ฟ้าครับ ฝั่งนู้นจะเป็นประเทศลาว ตรงนี้จะเป็นหลักประเทศเขตแดน ไทยแลนด์ทางนี้นะครับ ไทยแลนด์ สองขีดหนึ่งศูนย์ แล้วมาดูด้านนี้ ด้านนี้ก็จะเป็นประเทศ ลาวนะครับ ลาวอ่าครับ ก็คือ ด้านฝั่งนู้น นะครับ จะเป็นประเทศไทย ประเทศไทย ส่วนฝั่งนี้ ก็จะเป็นประเทศลาว นะครับ